น้ำตกวัดถ้ำเหล็กพี่น้อง เป็นแอ่งเป็นนี่นานางเล่นครับพี่น้อง เป็นแอ่งเป็นนี่เลย อ่าเดี๋ยวพาไปชมชั้นต่อๆไป นี่ชั้นหนึ่งครับ นี่คือชั้นที่สอง เดี๋ยวพาไปดูชั้นที่สามครับ อ่าชั้นที่สองเราจะพาไปดูชั้นที่สามกันเลยพี่น้อง ชั้นที่สามเป็นชั้นที่สวยมากเลยครับ ผมแนะนำว่าชั้นที่สามนี่เป็นชั้นที่สวยมาก น้ำตกถ้ำเหล็กนี่ นี่ เห็นไหมพี่น้อง น้ำตกอยู่ข้างบนนะ แต่ลอดช่องมา เห็นไหม ไม่มีเลยน้ำมันจะมายังไง พี่น้องเอ้ย ผมก็ยังงงอยู่สงสัยมีถ้ำใต้ดินเนาะ นู่นไปเดี๋ยวผมพาไปดูพี่น้อง น้ำตกลอดช่อง น้ำตกลอดช่อง ไปดูกันพี่น้อง มายังไงน้ำ น้ำตกลอดช่องพี่น้องเอ้ย ผมเรียกน้ำตกลอดช่องนะครับ ที่วัดถ้ำเหล็กเนาะ ตกแล้วหายไปเลยน้ำไม่รู้ไปไหน พี่น้อง ตกแล้วหายไปเลยไม่รู้ไปไหนเลย ลอดหายไปเลยเห็นไหม อ่า พาไปดูข้างบน ความงามของน้ำตกลอดช่อง ที่วัดถ้ำเหล็ก ครับพี่น้อง สวยงามครับ น้ำลอดหายไปเลย ไม่รู้ไปไหนพี่น้องเอ้ย ดูสิถอยหลังมาแล้วก็ไม่มีน้ำ น้ำหายไปไหนเนาะ สงสัยมุดไปใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือชั้นที่สามครับของน้ำตกถ้ำเหล็กพี่น้อง น้ำลอดหายไปเลย นี่แหละครับถ้ำเหล็กครับ ชื่อคือถ้ำเหล็กเพราะน้ำตกตัวนี้นะครับน้ำตกลอดช่องแล้วหายไปเลยพี่น้อง สวยงามครับ สวยงาม น้ำตกถ้ำเหล็กพี่น้อง น้ำตกถ้ำเหล็ก ป้า อันนี้คือชั้นที่สี่ของน้ำตกถ้ำเหล็กนะครับพี่น้อง เป็นผาหินที่สวยงามเห็นไหมครับผาเรียงไว้เลยเห็นไหม อันนี้คือชั้นที่สี่นะครับของน้ำตกถ้ำเหล็ก อันนี้คือชั้นที่ห้าครับของน้ำตกถ้ำเหล็ก ชั้นนี้ชั้นที่ห้านี่เป็นชั้นพลานหินครับ ชั้นที่ห้านี่เป็นชั้นพลานหิน นี่ ชั้นที่ห้าของน้ำตกถ้ำเหล็ก ชั้นด้านหลังนั่นเป็นชั้นที่หกครับ ชั้นที่หกของน้ำตกถ้ำเหล็ก ตัวนั้นจะเป็นน้ำตกน้อยๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับเพื่อจะทำบันช่องทำสกู๊ปดีๆขึ้นมานะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ